เคยเป็นธิดากันมิใช่หาได้ง่าย เมื่อเป็นเช่นนี้หากมีเหตุโกรธเคืองใครจึงพิจารณาว่าท่านผู้นี้บางทีจะเคยเป็นมารดาของเรา ท่านผู้นี้อาจที่จะเคยเป็นบิดาของเรา จึงแม้ไม่ใช่เป็นบิดามารดาก็อาจเป็นพี่น้องเป็นมิตร การที่จะทำใจร้ายและแค้นเคืองต่อบุคคลเช่นนั้น เป็นการสมควร 7 พิจารณาอานิสงส์เมตตา ธรรมที่ตรงข้ามกับความโกรธก็คือเมตตาความโกรธมีโทษก่อผลร้ายมากมาย ฉันใดเมตตาก็มีคุณก่อให้เกิดผลดีมาก ฉันนั้นเมื่อเป็นเช่นนี้ก็ควรที่จะระงับความโกรธเสียแล้ว ตั้งจิตเมตตาขึ้นมาแทนให้เมตตานั่นแหละช่วยกำจัด ป้องกันความโกรธไปในตัว 8 ใช้วิธีแยกธาตุ ชีวิตเราเป็นเพียงแต่เพียงสมมุติบัญญัติ ความจริงก็มีแต่ธาตุหรือขันธ์หรือนามธรรมและรูปธรรมต่างๆ